คำขึ้นกรรมฐาน ก่อนนั่งกรรมฐาน แต่งโดยหลวงปู่สาวกโลกอุดร ธัมมปาโล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณพระอาจารย์เจ้า ผู้ให้กรรมฐาน ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าจะได้เจริญวิปัสสนา เพ่งฌานกรรมฐาน เพื่อทำให้แจ้งในทุกข์ เพื่อตัดขาดจากกระแสวังวนแห่งทุกข์ ข้าพเจ้าจะเพ่งสติดูความคิด ดับความคิดทั้งอารมณ์ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ขอเดชะ ด้วยกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จะเป็นแสนชาติก็ดี หมื่นชาติก็ดี พันชาติก็ดี ร้อยชาติก็ดี 10 ชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอมหากุศลส่วนนั้น จงรวมกันลงมา เป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ขอให้ข้าพเจ้า จงเกิดมีปัญญาญาณ มีประจิตหยั่งรู้ เข้าสู่กระแสพระนิพพาน ณ กาลบัดนี้เทอญ